สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวกนกนภา นิลานนท์ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
17ค่ะ
เรียนโรงเรียนอะไรคะ
แก่งคอยค่ะ
อ๋อ แล้ว เมื่อเช้าทานอะไรคะ
เป็นผัดกะเพราค่ะ
อืม แล้วช่วงนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ก็แย่นิดนึงค่ะ
อืม แล้วสุขภาพนี่ที่แย่นี่หมายถึงเรื่องอะไรคะ
แบบระบบลำไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มีการปวดท้องไหมคะ
มีค่ะ
แล้วได้ทานยาหรือแบบอะไรบ้างไหมคะ แบบลืมบ้างไหมเวลาปวดท้อง
อ๋อก็ลืมค่ะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทานยาเท่าไหร่
ไม่ได้ ทานยานะคะ ก็ออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยออกเลยค่ะ
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความเครียดสะสมเล็กน้อยค่ะ
อืม แล้วมีอะไรทำให้รู้สึกว่าตัวเองทำได้บ้างไหมคะ
ก็แบบนอนฟังเพลงอะไรไปเรื่อยค่ะ
อืม เครียดเรื่องอะไรคะส่วนมาก
แบบในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วมีใครแบบว่าช่วยให้กำลังใจไหมคะ
อย่างมีอย่างเช่นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วสำหรับระหว่างเพื่อนน่ะค่ะกับครอบครัว เวลาคุยกับใครรู้สึกว่าสามารถพูดคุยหรือว่าขอคำปรึกษาได้มากกว่าคะ
น่าจะเป็นครอบครัวค่ะ
อืม เวลารู้สึกเหนื่อยใจอะค่ะแบบหรือเครียดหรือท้ออะค่ะมีคนในครอบครัวคอยให้กำลังใจอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป้าหมายในชีวิตอะค่ะคืออะไรคะ
น่าจะแบบอยากเรียนให้จบไวๆประมาณนี้ค่ะ
อืมแล้วอยากไปเรียนที่ไหนคะ
ธรรมศาสตร์
อืม แล้วถ้าวันหนึ่งอะค่ะสำเร็จอะค่ะ อยากทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้สำเร็จอะค่ะอยากทำเรื่องอะไรมากกว่าคะ
น่าจะ การแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอยากทำงานอะไรคะ
พวกงานเกี่ยวกับโรงงานอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม แล้วถ้าความเครียดลดน้อยลงอะค่ะอยากทำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
น่าจะออกไปเที่ยวค่ะออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ออกไปเที่ยวอืมก็คือมีความเครียดก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอีก3เดือนข้างหน้าอะค่ะอยากเห็นตัวเองเป็นแบบไหน
น่าจะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้นค่ะ
อืม แล้วคิดว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะแบบไหนที่จะช่วย ให้ชีวิตดีขึ้นมากกว่าเดิม สำหรับตัวเองเวลาเจอปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะแบบการคุยพูดคุยกับคนอื่นอะ
อ
แลกเปืลี่ยนคำปรึกษากัน
ม และการนอนหลับอะค่ะดีขึ้นไหมคะหรือว่าพักผ่อนเป็นยังไงบ้าง
พักผ่อนได้น้อยลงกว่าแต่ก่อนค่ะ
ค่ะก็อยากแนะนำทางเลือกนะคะหรือแบบว่าให้กำลังใจหรือสนับสนุนนะคะก็คืออยากให้เข้านอนเป็นเวลาค่ะเวลาเครียดอะค่ะก็อยากให้ลองแบบว่าเขียนไดอารีอะค่ะลงสมุดในทุกๆวันว่าวันนี้เจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อยากให้คุยกับคนที่ไว้ใจได้ค่ะเช่นเพื่อนหรือครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ หรือก็ไม่ก็ออกไปทำอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองอะชอบแล้วก็มีความสุข ค่ะก็ อีก1อาทิตย์ข้างหน้านะคะก็จะมาติดตามไปเรื่อยๆนะคะว่า1อาทิตย์ข้างหน้าจะดีขึ้นไหมค่ะวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกนภาค่ะ
อืม แล้วอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาค่ะจนถึงวันนี้นะคะมีความเครียดหรือแบบว่ารู้สึกว่าเหนื่อยกว่าเดิมไหมคะ
ค่ะรู้สึกว่าความเครียดน้อยลงค่ะ
อืมได้ลองทำที่แนะนำไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เวลาแบบมีความเครียดหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยอะค่ะก็อยากให้ลองทำที่อยากแนะนำไปนะคะที่ให้คำแนะนำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะถ้ามันทำให้รู้สึกว่าดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ลองทำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะ ไม่ให้ตัวเองอะค่ะเสี่ยงเป็นภาวะซึมเศร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็ มันก็ไม่มีนัดครั้งต่อไปแล้วเนาะก็ อยากให้ใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ